ทุกคนเคลียร์ของหมดอายุในครัวครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ นี่จ๋าก็ว่าเพิ่งทำไปไม่กี่เดือนเองนะ เวลาผ่านไปไวมาก time flies พอมาค้นดูถึงกับอึ้งทึ่งอ้าเสียดายมากแต่ละอย่าง บางอย่างเพิ่งแกะใช้ไปครั้งเดียว บางอย่างเพิ่งใช้ไปไม่ถึงครึ่ง แต่น้ำส้มสายชูอันนี้เกือบหมด อันนี้โอเคผ่านทางด้านของน้ำปลานั้นถึงแม้ว่าจะเป็นของหมักหมักแต่ว่าก็ EXP ไปแล้วว้ายปีกว่าแก เบกกิ้งโซดาติดสติกเกอร์อย่างดีแต่สรุปหันไปใช้น้ำยาล้างผักโดยเฉพาะ xanthan gum ตัวนั้นจะเอามาทำขนม สรุปใช้เป็น1%ค่ะขี้เกียจทำผงฟูก็ซื้อมาตอนอินทำขนม ปัจจุบันซื้อกินค่ะ bye ต่อไปจะรอบคอบกว่านี้นะทั้งสิ้นเปลืองทรัพยากรทั้งเปลืองเงินด้วย หลังจากนี้จะซื้อเครื่องปรุงและของกินต่างๆเหมือน DCA กล่าวคือทยอยซื้อในปริมาณที่พอเหมาะไม่ตุ้มตุ้มตุ้มทุ่มซื้อเหมือนชีวิตนี้จะไม่ได้ซื้ออีกแล้ว ภาคผนวกค่ะบทส่งท้ายดิฉันต้องมารับกรรมกับการติดสติกเกอร์ของตัวเอง แล้วคุณมันแกะยากมากเลยอะแต่ว่าความพยายามอยู่ที่ไหน ความพยายามก็อยู่ที่นั่นแหละค่ะ